สวัสดีครับพบกับผมทนายรถไถซิ่งครับวันนี้ จะพามาดูเสี่ยบินครับ มาขุดตอยูคาครับ ก็ขุดยูคาตัวเองครับวันนี้ ก็เนื้อที่ก็อยู่ที่ประมาณสิบไร่ครับ ก็ ขุดไว้ปลูกอ้อยแล้วครับเพราะว่า ก็เซ็นสัญญากันสองปีครับ หรือตอยูคาแล้วก็ ทำสัญญากันครับสองปี เพื่อไปปลูกอ้อยครับ ก็เสียมืดก็มาหัดขับครับ เสียบินก็ลงทุนสอนเลยครับ คันนี้แหละครับคัน ราคาสี่สิบเก้าหมื่นครับรถเสียบินคันนี้ก็ KOMATSU pc สองร้อยครับ รุ่นห้าครับ ซื้อมาราคาสี่สิบเก้าครับ ก็มาได้แต่งแต่ช่วงล่างแล้วครับ ตัวเดินแล้วครับ แล้วก็ใช้งานเลยครับ ก็ถือว่าซื้อรถมาได้ดีอยู่นะครับ เพราะว่า ทำงานตัวเองนี่ แทบจะไม่ได้พักผ่อนเลยครับ ก็จะได้ขุดตอยูคาและตีป่าของตัวเองครับ ค่าจ้างก็ไร่ละ สามพันห้าร้อย ครับ ขุดตอยูคานะครับ เสียบินก็เลยว่าร้อยกว่าไร่ของตัวเองก็เลยลงทุนออกแมคโครมาครับ ค่าจ้างนี่ จะหมดตั้งสามแสนกว่าบาทครับ ก็เลยลงทุนซื้อแมคโครมาเป็นของตัวเองครับ ซื้อมาแต่สงขลาครับคันนี้ ราคาก็ สี่แสนเก้าครับ ก็ให้ดูสภาพเลยครับ ถ้าคนไหนที่ชอบรถขุดผมก็ แนะนำให้เล่นรถขุดเลยครับเพราะว่าเป็นรายได้ที่ดีครับ สำหรับผมติดตามรถหลายๆคันและหลายๆเถ้าแก่ก็ รายได้รถขุดไม่ต่ำกว่าวันละสามหมื่นครับ ถ้าเป็นรุ่นสองร้อยนะครับ ถ้าเป็นรุ่นเล็กกว่านี้ผมก็ไม่รับประกันครับรายได้แต่ถ้าเป็นรุ่นสองร้อยนี่ ตักหินขายวันหนึ่งนี่ ไม่ต่ำกว่าวันละสามหมื่นครับ วันละร้อยกว่าเที่ยวครับ ค่าตักหินขายนะครับเสียบินก็ออกมาใช้ในงานตัวเองแล้วครับ ก็เสียมืดก็ มาลองหัดดูครับ นี่แหละครับตอยูคาครับ ก็สัญญากันก็สองปีครับ ขุดตอออกครับ เขาจะปลูกอ้อยเลยครับเนี่ย ผมมาซื้อรุ่นนี้ก็เป็นรุ่นคุณปู่ครับ อายุอานามน่าจะเยอะแล้วครับ ก็ถือว่า ทุนไม่เยอะก็เล่นรถเก่าอย่างนี้ไปก่อนครับ พอมีรายได้เข้ามา แล้วก็ก็ออกรถใหม่ก็ไม่มีปัญหาครับ ทุนน้อยก็ต้องเล่นรถเก่าไปก่อนครับ แต่ว่าเสี่ยบินก็ไม่ใช้ในงานตัวเองก็ ไม่ต้องเน้นรถใหม่ครับเน้นรถเก่าก็ได้ครับ ว่าทำงานตัวเองครับ นี่แหละครับเป็นตอยูคาเก่าครับ ก็ต้องใช้รถใหญ่แบบนี้แหละครับถึงจะออกครับ ทีแรกว่าจะเอารถไถมาออกครับ น่าจะหนักครับสำหรับงานรถไถครับ ผมว่าถ้าตักหินขายน่าจะไม่ถึงปีครับน่าจะได้ทุนคืนครับ วันนี้ผมก็ไม่ได้ไปทำงานครับ เสียมืดก็เลย ชวนมาเล่น มาถ่ายคลิปให้ เอฟ ซี ทุกท่านได้ดูด้วยครับ เดือนหน้าก็งานรถไถก็จะเริ่มเยอะแล้วครับ วันนี้เสียมืดก็เลยมาลอง หัดขับแมคโครดูครับ สำหรับ ค่าจ้างขับแมคโครก็วันละเจ็ดร้อยนู่นแหละครับ เพราะว่าผมติดตามรถหลายๆรุ่นแล้วครับและหลายๆคันครับ ค่าจ้างรายวันก็วันละเจ็ดร้อยครับ แต่ถ้ามีงานเที่ยวนี่ถ้าเป็นงานตักหินก็รถละสิบบาท กินร้อยละสิบเหมือนกันครับ เหมือนกันกับผมนี่แหละครับ ถ้าผมมีงานก็กินร้อยละสิบบาทเหมือนกันครับ ก็บุ้งกีก็จะรวมนิดหน่อยครับ เพราะว่าสึกล้อตามการใช้งานแหละครับ บุ้งกีก็จะรวมนิดหน่อยครับ รุ่นนี้ก็ เป็นบุ้งกีขนาดห้าฟันครับ บุ้งกีตัวนี้น่าจะไม่ถึงคิวครับ ก็นี่แหละครับ ราคานี้ก็ถือว่า ถ้าคนเรียกรถไม่เป็นก็จะไม่ได้ สภาพแบบนี้ครับ แต่ว่าคันนี้ ก็เป็นรถเก็บครับซื้อมาครับเสี่ยบินว่างั้นเป็นรถเก็บ ก็เป็นซื้อมาแต่สงขลานู่นแล้วครับ เพราะว่าจอดตากแดดตากฝนไว้ก็สีก็จะซีดครับ แต่ว่าเครื่องก็ถือว่า ยังแน่นดีอยู่ครับ ค่าเชื้อเพลิงนี่ครับ ตีไปเลยครับ รุ่นคุณปู่นี่วันละ สองพันห้าร้อย ครับถึง สามพัน ครับ ถ้าเป็นรถใหม่ก็ยังไม่ถึงครับ แต่ว่าถ้าเป็นรถรุ่นนี้ก็ วันละ สองพันห้าร้อย ไม่ขาดครับ ค่าเชื้อเพลิงครับ หาดูยากนะครับรถรุ่นนี้ ส่วนใหญ่ก็แถวบ้านผมก็จะมีแต่โกเบโก้และ แคทนุ่นแหละครับ ส่วนใหญ่ครับ แต่ว่ารถเก่าๆแบบนี้ก็ ถือว่าแข็งนะครับ อายุอานามนี่ไม่ต้องไปพูดถึงเลยครับรถรุ่นนี้ ผมว่าน่าจะไม่ต่ำกว่า ยี่สิบห้า ปีครับรถรุ่นนี้ เล่นกับตอยูคาต้องใช้ของใหญ่แบบนี้แหละครับ ถ้าเอารถไถมาเล่นนี่ ถือว่าเป็นงานหนักพอสมควรครับ ดินแถวนี้ก็เป็นดินทรายครับ ผมว่าก็ เซ็นสัญญากันสองปีนี่ผมว่าคุ้มค่าเลยครับ เพราะว่าลงทุนเอาแมคโครตัวเองมาตีป่าแล้วแล้วก็ ปลูกอ้อยสองปีก็ถือว่าคุ้มค่าเลยครับ ตามผมดูสภาพก็เอวยังแน่นดีนะครับ เสียงเครื่องก็ยังแน่นดี แต่ว่าถามว่าโหลดไหมก็ ก็ไม่ถือว่าช้านะครับ ก็ยังถือว่าเร็วอยู่ครับ นี่แหละครับ ขุดแล้วแล้วต้องโยนออกครับ เพราะว่าดินจะติดครับ ผมว่าตัวจะได้แก้ไขต่อไปก็บุ้งกีนี่แหละครับ บุ้งกีเริ่มรวมแล้วครับ จะได้เปลี่ยนพวกบูทสลักนี่แหละครับ ถ้าชอบความสวยก็เอาไปแต่ง สีครับก็จบเลยผมว่า แต่ว่ารถขุดนี่ไม่ต้องเน้นครับเรื่องสีสันครับ ขอให้ใช้งานได้ก็พอครับเพราะว่าแถวบ้านผมก็จะเป็นงานหินกันเยอะครับ แต่สำหรับแมคโครนี่ผมว่าจะทำง่ายครับ สำหรับตอยูคานะครับ ยูคาก็ ยูคาไม่หลายปีหรอกครับผมดูแล้ว ตอก็ไม่ค่อยข้างใหญ่ครับ จะมีแต่ตอเล็กๆครับ ดูดิครับ แต่ว่าถ้ารถไถตีป่าก็ไร่ละ สามพันห้าร้อย เหมือนกันครับ แต่ว่ารถไถนี่จะได้ไถด้วยครับ แต่สำหรับแมคโครนี่ ถ้าไร่ละ สามพันห้าร้อย นี่ จะไม่ได้ไถนะครับ ข้อดีของรถขุดครับ แต่ถ้าเป็นรถไถต้องได้ไถด้วยครับ ตีป่าแล้วก็ต้องไถด้วยครับ ถึงจะได้ไร่ละ สามพันห้าร้อย ครับ ทำงานตัวเองก็ค่อยๆทำไปแบบนี้แหละครับ ไม่ต้องไปรีบร้อนครับ แต่ว่าถ้าตักดินขายนี่ รุ่นนี้ถ้าถึกสิบล้อหลายคันนี่ ก็จะไม่ได้พักผ่อนเลยครับ นี่แหละครับ จอดตากแดดตากฝนไว้นานครับเป็นแบบนี้แหละครับสีด้านท้าย เสียบินก็มาโฟร์ตี้ไฟใหม่ก็ หมดไม่กี่หมื่นครับก็ใช้งานได้แล้วครับ วันนี้เสียมืด น่าจะเป็นไหมครับวันนี้ มาลองดูกันเลยครับ เคยขับแต่รถไถครับ ไม่เคยขับแมคโครครับ ก็ขอฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ